ກັນ. ເຖິງປານໃດຊິໄປເມືອງໄທທອງ? ຈົບ ມ.7.
ມ່ວນບໍ່?
ມ່ວນບໍ່? ເອົາເພງມາເປີດເລີຍ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະຫວັດດີຄ່ະພີ່ນ້ອງຈ໋າ. ມື້ນີ້ມາພົບກັບຊ່ອງສາວຫຼ້າ Channel ອີກແລ້ວເດີ. ມາພົບມາພໍ້ກັນຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ກໍເປັນມື້ທີ 6 ແລ້ວເນາະ ຂອງການດຳນາຂອງສາວຫຼ້າ ກໍຂຶ້ນມາດອນກາງເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງ. ແຖວລຸ່ມເສັດສັບແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ດຽວຊິພາພີ່ນ້ອງໄປເບິ່ງສາວລາວປ້ານຄັນນາເນາະພີ່ນ້ອງ. ຜູ້ສາວຄົນສວຍປ້ານຄັນນາເນາະພີ່ນ້ອງ. ສາວລາວນີ້ເກັ່ງເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພາກັນຂຸດຂີ້ດິນປ້ານຄັນນາເວິນວັນເວິນວັນ. ນ້ຳກໍພໍດີດຳເນາະພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ກໍເປັນກ້າເຂົ້າເຈົ້າທີ່ສາວຫຼ້າຂົນຂຶ້ນມາເນາະ. ພາກັນຫຼົກອອກເບິດມື້ວານນີ້. ໂອ້ຍ ເບິ່ງແດ່ ຜູ້ສາວປ້ານຄັນນາ. ຄືມາເກັ່ງແທ້ຜູ້ສາວນີ້. ສາວລຸນ <laughs> ສາວລຸນບໍ່ມີແນວເຮັດ ຫຼິ້ນ. <laughs> ໂອ້ຍ ສາວລຸນ
ບໍ່ໄດ້ເນາະ
ຄືເຮັດແນວນັ້ນ.
ເອົາຈິລໍ ຈິລໍ.
ໂອ້ ເອົາຈິລໍບໍ່ນີ້ຫະ? ປາໂຕ
ບໍ່ຕອບຄືຊິບໍ່ໄດ້.
<laughs> ຖ້າເບິ່ງຈິລໍພີ່ນ້ອງ. <laughs> ໂອ້ຍ ຜູ້ສາວ ນັ່ງຖ້າຈິລໍບາດນີ້. <laughs> ເປັນນາງເອກຊ່ອງໃຫ້ເອື້ອຍນີ້ເດີ ມື້ນີ້ເດີ. ພຸ້ນ ສາວທອງ ໃຜຢາກເປັນເຂີຍລາວ ຮັບສະໝັກເດີພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ເດ້ສະ ອັນນີ້ບໍ່ໄດ້ປ້ານບໍ່? ຕິ ປ້າ ຄືມາຂາດຄັກຂາດແນ່ແທ້. ເມື່ອວານພາກັນປ້ານບໍ່ ເມື່ອວານນີ້?
ວານປ້ານເຄິ່ງ
ປ້ານເຄິ່ງໜຶ່ງ. ອ້າໂຕ ມາລະລຸຄັກລຸແນ່ເນາະ. ໂອ້ ເບິ່ງແດ່ ພາກັນປ້ານແຕ່ເຊົ້າ. ໂອ້ໂຫ ເອື້ອຍເຫັນວ່າຕາສະອອນເດ້ ຜູ້ສາວປ້ານຄັນນານີ້ ແນມແລ້ວແນມອີກ. <laughs> ໂອ້ ໃຜໄດ້ສະໃພ້ລາວນີ້ຖືວ່າໂຊກດີເດີພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ດຳນາກໍເກັ່ງ ປ້ານຄັນນາກໍໄດ້ ໄຖນາກໍເກັ່ງ. ໄຖໄດ້ບໍ່ນານະ?
ໄດ້
ໄດ້ ຜູ້ໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄດ້ ໄດ້. ມັນກໍຕັ້ງຂາດຄັກຂາດແນ່ອີ່ຫຼີຄັນນານີ້.
ออกแล้วรุ่น จิรอออกแล้วบ่ <laughs> นั่งถ่าจิรอพี่น้องเอ้ย
เมื่อยถ่ายซะ
สาวรุ่นนี้กับสาวทอง ส่วนคนนี้ชื่อรุ่นนี้นะจ๊ะ คะแนนว่าไผ อยาก สนใจก็ซื้อเฟซในใดก็ลูก ฮะซื้อเฟซเจ้าในใด
ตามสื่อเด้อ
สาวรุ่นนี้เลยเนาะพี่น้องซื้อเพิ่นก็ได้ Facebook เอาแล้วไปบ้านข้างหน้าพุ่นนะมาขวดยังจิรอนี่เพิ่งไปได้สิแล้ว
อ้าวเปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน
เปลี่ยนกันบ่ เมื่อได้ดำนะ
ปั่นคันหน้าแล้ว
ปั่นข้างหน้าแล้วก็ดำหน้าบ่ กล้ายาวเลย
ยาวเลยกาเขาเจ้า
อ๋อกล้าเขาเจ้าว่านก้นหมู่แมันบ่ บวนได้แล้วพี่น้องกิโลในสายรุ่น มันคือตื้นแท้หัว
อันนี้
โอ้พากันหาจิโลไปนำพี่น้องเลย โห <laughs> ขุดคันหน้าใหม่โลดไปในใด โอ้
และผมมีคนมาปั่น
รับสมัครติ บ่อึดดอกคะแนนรับสมัคร มันขาดในใดของมันอันนี้ก็ขาดอันนั้นก็ขาดอันนี้ก็ขาด ก็มาขาดไก่กันก็เดียวก็ดอกอันนี้ก็ขาดบ่นี่
เอาอิจฉาเจ้าอยู่
อิสา
อิจฉาเจ้าขนาดเจ้าบ่ได้
บ่โอ้ยขึ้นไปเบิ่งหนึ่งกว่าค่ะ
ฮักสิ
ขาดไอ้จันไรป้านเท่าได้เถื่อเลย บ่ต้องอิจฉาในเรื่องขนาดนี่คือกัน เพิ่งไปได้สิไปเมืองไทยทอง
จบมาเก็ต
จมมาเจ็ด คือบ่ไปพร้อมบักต่อยบักต่อยมันจะไปแหละ
มันออกโรงเรียน
มอหยังปีนี้ปะหนาปีหน้ามอเจ็ดบ่
ที่หน้ามหก
ปีหน้ามหกบักดำดิซะ
จบแล้ว
บักดำไปบ่
ไปมันจบ
ไปปีนี้บ่ ดำนาแล้วนี่ แล่นบัตรแล้ว
เดี๋ยวสิเลนบัตรมามันคันเลย
อ๋อ
งาน ตามคอยทำงานมันบ่ได้
โอ้ยงานบ่ได้อึดในช่วงนี้กัมพูชาเขากลับบ้านกัน บ่ได้อึดงาน
ลองเบิ่งดำนาแล้วจังไป
ดำนาแล้วแล้วก็ไป คะแนนว่าดำแล้วเนี่ยบ่มีหม่องเอาขี้ดินได้นี่เนาะ เนี่ย ดำนาแล้วจังป้านบ่มีหม่องเอาขี้ดินแล้ว เก่งเด้อสาวลาว <laughs> อีกคนหนึ่งก็ยังหาจิรออยู่ <laughs> อีกคนหนึ่งก็ยังหาจิรอพี่น้องเอ้ยผู้ทางนั้นผู้ ทางนั้นกับป้านผู้ทางนั้นผู้ ขาดขาดขาดแน่เนาะ
โอ้ยจะได้หน้าบ่แล้วได้จับ
แล้วเว้ยเป็นยังสิบ่แล้ว ฝีมือทั้งนั้นเลย ยังหาจิหล่ออยู่ทางนั้นกะสาวรุ่นนี้ สาวอันสาวทองเด้ซะ ชื่อเฟซบุ๊กนี่คือพิงกี้แม่นบ่
กี่ไสยศาสตร์
พิงกี้ไสยสารนะจ๊ะคนนี้ พิงกี้ไสยสาร คนสวยดาวอ่ะนะ อีหยังก็ ดาวไอ้ให้ดาวไอ้ธงหน้าเด้นี่ <laughs> ดอกไม้ประจำทุ่งนา สองสาวนี่แหละสวยกว่าหมู่อยู่ในทุ่งนานี่ก็ได้ เก่งเด้พี่น้องเอ้ย พากันไล่ป้าน ฮะ
แม่นผู้ถ่ายคลิปฮะ
ผู้ถ่ายคลิปก็สวยคือกัน นอนหน้าจังมือแหละ
สาม
สามมือแหละ นอนป้านข้างหน้าอย่างเดียวบ่ช่วงนี้ นอนป้านข้างหน้าอย่างเดียวบ่ช่วงนี้ <laughs> ขาดคักพี่น้องผู้ แมนบัดอ่ะนะเป็นสายไปเลย เอ้ยสาวรุ่นนี้ สาวรุ่นนี้
ไปดำหน้านะ
<laughs> ไปไปไปดำใส่เลยไป
หาผู้บ่าวมาติล่ะ
อ้าวบ่ได้ยากนะคะผู้บ่าวลงคลิปไปเนี่ยก็มีคนสนใจเลยแล้วนี่
ได้เห็นผู้บ่าวมาก่อนได้จังไป
แม่นบ่
ผู้บ่าวมาบ่ไปนะ ดำหน้า
เปิดใจบ่ล่ะ
ฮะ
เปิดใจบ่
เปิดอยู่ตลอด
เอา FC แห่งอยากอันได้ผู้สาวลาวอยู่นี่เพิ่นแห่งให้ติดต่อให้นี่พี่น้อง
โอ้ยมาดำหน้าซอยก่อน
คนใดอยากFC คนใดสนใจนี่เด้อสาวรุ่นนี้นี่โสดเด้อพี่น้องเด้อ
เห็นในกล้องแหละ <laughs> มันมาเห็นตัวจริงอย่าพาป๊บเลย
ในกล้องก็สวยตัวจริงก็แบบนี้แหละพี่น้อง เพราะว่าบ่ได้ใส่แอปบ่ได้ใส่หยังเลยนี่ สวยนะจ๊ะ
ไปดำหน้าได้แล้ว
ไปทำไงแล้ว โอเค เดี๋ยวสาวรุ่นนี้มาท่ามาไอ้บ้านข้างหน้าสิถ่ายให้เบิ่งใหม่เนาะตอนนี้เห็นแต่สาวทองนี่ <laughs> โอ้ทางนั้นเอิ้นแล้วโหทางนั้น <laughs> โอเค พี่น้องเดี๋ยวไปดำนาต่อเนาะ ถ้าเบิ่งสาว สวยป้านข้างหน้าพอเป็นน้ำจิ้มเด้อพี่น้องเอากาก่อนเด้อพี่น้องเลย แต่เช้ามานี่ฮักก็ได้หน้า สี่ไห้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ โอ้ ทางนั้นก็ดำถาทางนี้ก็ไล่ไถเนาะพี่น้องเนาะ สลาก็มาเอาก้า
เอื้อยน้องเว้าเป็นเลยเนาะ
ให้ที่หาแล้วเนาะพี่น้อง
ไห้ที่ห้าเลยได้ติ ไห้ที่ห้าของเฮาเลยเนาะ
แมน อีกคนหนึ่งกำลังไปส่งนมให้ลูกเด้อพี่น้อง <laughs> แม่ลูกอ่อนแบบนี้แหละ ดำนาไปนำถึงเวลาก็ส่งนมให้ลูกนำพี่น้องเลย
Channel กำลังไปส่ง
สาวตุ๊ก Channel สาวตุ๊ก Channel ไปส่งนมให้ลูกเด้อพี่น้อง พอแพตตี้ก็ไล่ไทยต่อไปเนาะ
ม่วนบ่
<laughs> ม่วนบ่ เอาเพลงมาเปิดเลย
ดำตามดนตรีได้นี่ได้
มาพี่น้องขึ้นมาแต่หนาให้หนาหน้าแล้วเนาะอ่ะสบายดีลูกสบายดีไหม
นี่ทางนี้
สบายด
<laughs> ที่ทางนี้
ี ขึ้นมาแต่หนาให้หน้าหน้าเป็นเรียบร้อยมาหาคนหน่อยเนาะพี่น้องคนหน่อยถ่าอยู่เทียงเนาะ
ทางนี้สบายดี
พอเพตตี้
ทางนี้สบายดีนะจนบานเลย
สบายดี
เจ้า
มากินข้าวเที่ยงพี่น้อง ตอนนี้ก็ เปลี่ยนเสื้อผงเสื้อผ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะคนหน่อยก็ล่าเริงว่าซั่นเห็นแม่แล้วก็แม่จ้าแม่จ๋าอ่ะสบายดีดูดิ
นี่สบายดีก่อนลูก
ดีดี ดีดีมาสบายดี
เด้ สบายดีกันสบายดีกันสบายดีสบายดีสบายดี
สบายดีไหมลูก สบายดี
นี่สบายดี
สบายดีอ่ะอีหลานสบายดีดูสบายดี
เห็นไหม เออว่ามีแต่คนเก่งๆ
หากินข้าวเนาะพี่น้องเดี๋ยวตอนนี้ติ๊บข้าวมาก่อนแล้ว
เจ้า
<laughs> ขึ้นจากหนาหน้าแล้วพี่น้องเดี๋ยว สิลงไปใหม่ตอนบ่าย 2เนาะมื้อเช้านี้ได้8ไห้เลยพี่น้องเก่งเก่งมากๆ
หมด
<laughs> มาเฮามากินข้าวกันพี่น้อง แล้วพี่น้องพาเขาเฮา วันนี้พ่อใหญ่เสิร์ชทำอะไรให้ลูกๆกิน
นั่งลงลูก เบิ่งเบิ่ง
ขั่วหมูเนาะพี่น้อง ขั่วหมูใส่กะหล่ำปลีแล้วก็ อันนี้ซุปหน่อไม้นะจ๊ะ
มีเพชร
หมอก หมอกหน่อไม้
เอาเฮ็ดยังเฮ็ดยังบัดนี้
ซุปแหละ
สุกบ่
ซุปหน่อไม้ แล้วก็มะเขือพวง
ยาย โอ้ยยอปลาขาวมานอนไปนอนมัน
มาพี่น้อง
บ่มีแห้งเกินบ่
กินข้าวกันเด้ อ
แต่เด้อ
กินข้าวอยู่ไฮ่อยู่นากินแล้วแซ่บใช่ได้พี่น้องเลย
นะ
มีแห้งกิน
มามาพี่น้องมา
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ
ข้าวเด้อ
แพตตี้เจ้าบ่กินดิ
อืม
อิหยังลูก
แซ่บบ่
ครับครับครับ
มาพี่น้อง <laughs> แซ่บๆพี่น้องเอ้ย เอ้าบอกเขาเรียกว่าเขามาร่วมห่วมหมู่เดียว
มาเด้อพี่น้อง
กินข้าวกันพี่น้อง
แซ่บพี่น้องเฮ็ดเวียกไม่เมื่อยมากินของมานี่แซ่บเด้
ได้ลูกเบิ้งได้ลูก
ซุปหน่อไม้
คันได้น้องไม้นี่แห้งสีเข้ากันเลย
แม่น
รับอย่างเงี้ยขึ้นไปลงมา
ผักกะหล่ำนะแพตตี้ เอ็มไปเอาผักกะหล่ำเลยลูก
กินกับหยัง
เอามากินกับหยัง
บ่เอาไว้ขัว
ซุปหน่อไม้นี่ซุปหน่อไม้
ผักกะหล่ำกินไหม
เอาไว้ขัวก็ได้ตัวอ้า
เอาไว้ขัวไว้ตำก็ได้ละ
มะเขือ
โดย
แซ่บพี่น้อง
เอา
เจ๊
สบายดีลูกสบายดี
สบายดีแล้ว
สบายดีไหม
สบายแล้ว
สบายดี
หมาเอ้ย อ่ะ อ๋อยังนะหมูป่ะลูก หมู